เฮีย
เออ
มาเบิ้งนี่ค่ะ
อีหยังคือหลังไงขึ้นไปเรื่อยแท้ล่ะ
ใหญ่บ่
เออ
มื้อนี้เฮ็ดฮั้วฮาวเฮ็ดระเบียง
เออ
เห็นบ่นี่มีหม่องนั่ง
หม่องน้ำอีก
มีหม่องนั่งแม่นค่ะหม่องนั่งมีหม่องพิงพร้อม
เตี้ย
จ้า นี่ ไว้ถ้านั่งเล่นยามมื้อแลงอากาศเย็นๆออกมานั่งตากลม
เตี้ย
จ้าแล้วบัดที่นี่มีบันไดหน่อยสองทางเด้ทางหน้า
ฮะ
มีสองทางค่ะมีทางหน้า
เออ
แล้วก็ทางข้างมึงนี้
เอามันหลายหม่องแท้
เอาลูกค้าเพิ่นขอค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดครัวกับเฮ็ดห้องน้ำไว้ทั้งข้าง
อ๋อ
ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นสองหมอง
เตี้ย
จ้าบันไดสองหมองนี้
เออ
หลังไงซ้ำปานสารวัตรเลยเฮีย
มองนั่งไม่ยาวแท้
ยาวปะตลอดเลยค่ะ
นั่งได้บัก20คนพุ่นตัวเนี่ย
แม่นนั่งได้20คนเลย
เออ
รับลมยามมือแรงเย็นๆสร้าง เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อเชื่อมีเด้อแกเสียชื่อเสียงหนูเด้
เออ
เฮ็ดงามๆเบิ่งหนูนี่ให้งามๆคือจังหนูเนี่ย
เตี้ย
แกเสียชื่อเสียงผู้รีวิวเด้
สวย
หลังใหญ่คือจังคนรีวิวเลย
อ้ายสุดยอดสุดยอด
ค่ะ